สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านในวันนี้ ผมขอพาทุกท่านสำรวจทำความเข้าใจในเรื่องของกรรม ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่หล่อหลอมความเป็นไปของสรรพชีวิต คำถามที่ว่า กรรมสามารถแก้ไขได้จริงหรือ หรือเราต้องยอมรับในสิ่งที่เคยทำไว้อย่างปฏิเสธไม่ได้ ใช่หรือไม่ เป็นคำถามที่หลายคนกังวลและสงสัย ผมหวังว่าการสนทนาในวันนี้จะเป็นแนวทางในการทำความเข้าใจเรื่องกรรมได้ดียิ่งขึ้น ความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับกรรม คำว่ากรรมมาจากภาษาบาลีและสันสกฤต หมายถึงการกระทำไม่ว่าจะดีหรือชั่ว ทั้งการกระทำทางกาย วาจา และใจ ไม่ใช่โชคชะตาที่ถูกกำหนดตายตัว แต่เป็นผลพวงจากการกระทำของเราเอง พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องกรรมไว้อย่างละเอียด เพื่อให้เราเข้าใจว่าทุกการกระทำย่อมมีผลสะท้อนกลับมาเสมอ กรรมแบ่งออกเป็นหลายประเภท แต่หลักๆที่เราควรทำความเข้าใจคือ 1. กรรมดำ หรืออกุศลกรรม การกระทำที่ไม่ดี ก่อให้เกิดทุกข์และผลร้าย เช่น ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ พูดปด อิจฉาริษยา 2. กรรมขาว หรือกุศลกรรม การกระทำที่ดี ก่อให้เกิดสุขและผลดี เช่น ให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา 3. กรรมมีทั้งดำและขาวปะปนกัน 4. กรรมไม่ดำไม่ขาว เป็นกรรมที่มุ่งเพื่อการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง ซึ่งจะนำไปสู่การสิ้นสุดของวัฏสงสาร ไม่ก่อให้เกิดสุขหรือทุกข์อีกต่อไป กรรมไม่ได้ส่งผลทันทีเสมอไป บางครั้งก็ส่งผลในชาตินี้ บางครั้งก็ส่งผลในชาติหน้า หรือบางครั้งก็ส่งผลในอนาคตอันไกลโพ้น ขึ้นอยู่กับความหนักเบาของกรรมนั้นๆ เปรียบเสมือนการปลูกพืชที่ต้องใช้เวลาในการออกดอกออกผล กรรมสามารถแก้ไขได้จริงหรือ นี่คือหัวใจสำคัญของคำถามที่เรากำลังสำรวจ คำตอบคือ กรรมสามารถแก้ไขได้ในมิติของการสร้างกรรมใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพื่อลดทอนหรือเปลี่ยนแปลงผลของกรรมเก่าบางส่วน แต่ไม่ใช่การลบล้างกรรมเก่าให้หายไปโดยสิ้นเชิง พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เรายอมจำนนต่อโชคชะตาที่ถูกกำหนดไว้จากกรรมเก่า โดยไม่มีทางแก้ไข แต่สอนให้เราเป็นผู้กำหนดชีวิตของเราเองด้วยการกระทำในปัจจุบัน เพราะปัจจุบันขณะคือช่วงเวลาที่เรามีอำนาจในการเลือกที่จะกระทำหรือไม่กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หลักการที่สำคัญในเรื่องนี้คือ 1. การสร้างกรรมใหม่ที่ดี หรือกุศลกรรม การทำความดีในปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ทั้งการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา จะเป็นเสมือนการเติมน้ำสะอาดลงไปในน้ำขุ่น น้ำที่เคยขุ่นก็จะค่อยๆ ใสขึ้นในที่สุด 2. การสำนึกและไม่กระทำซ้ำ การรับรู้ถึงความผิดพลาดในอดีต หรือกรรมเก่า และตั้งใจที่จะไม่กระทำผิดนั้นซ้ำอีก ถือเป็นการเริ่มต้นของการแก้ไขอย่างแท้จริง การสำนึกผิดไม่ใช่การจมปลักอยู่กับความรู้สึกผิด แต่เป็นการเรียนรู้เพื่อก้าวข้าม 3. การเจริญปัญญาและการภาวนา การฝึกจิตให้มีสติ สมาธิ และปัญญา ทำให้เราเห็นแจ้งในความเป็นจริงของชีวิต เห็นเหตุและผลของกรรม ทำให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต และสามารถเผชิญหน้ากับผลของกรรมได้อย่างเข้าใจและมีสติ พระพุทธเจ้าทรงเปรียบเทียบผลของกรรมไว้เหมือนกับก้อนเกลือ ถ้าเรานำเกลือก้อนใหญ่ไปใส่ในน้ำเพียงแก้วเดียว น้ำแก้วนั้นจะเค็มจัดจนดื่มไม่ได้ แต่หากเรานำเกลือก้อนเดียวกันไปใส่ในแม่น้ำ น้ำในแม่น้ำก็จะไม่ได้เค็มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เปรียบได้ว่า หากจิตใจของเรากว้างขวางด้วยคุณธรรมความดีงามมากพอ แม้กรรมไม่ดีเล็กน้อย ก็จะส่งผลกระทบต่อเราไม่มากนัก แม้กรรมจะสามารถแก้ไขได้ในมิติของการสร้างกรรมใหม่ แต่ก็มีข้อจำกัดบางประการที่เราต้องทำความเข้าใจ กรรมบางอย่างส่งผลทันที กรรมบางอย่างมีผลรวดเร็ว เช่นการกระทำที่รุนแรงหรือการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างมหาศาล ก็อาจจะเห็นผลได้ในปัจจุบันทันที กรรมหนักหรือครุกรรม กรรมบางประเภทที่รุนแรงมาก เช่นการฆ่าบุพการี หรือการทำสังฆเภท การทำให้สงฆ์แตกแยก เป็นกรรมที่ส่งผลหนัก และยากที่จะแก้ไขให้หมดจดได้โดยการทำกรรมดีเพียงเล็กน้อย การยอมรับความจริง แม้เราจะพยายามสร้างกรรมดีมากเพียงใด แต่ผลของกรรมเก่าบางอย่างก็อาจจะยังคงปรากฏให้เห็นอยู่บ้าง การยอมรับในสิ่งเหล่านั้นด้วยปัญญา ไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการทำความเข้าใจในธรรมชาติของกรรม และเผชิญหน้ากับมันด้วยสติ การที่เราเผชิญกับผลของกรรมเก่าที่ได้กระทำไว้ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีทางเลือก แต่หมายความว่าเรากำลังชดใช้สิ่งที่เคยทำ และในขณะเดียวกัน เราก็มีโอกาสที่จะสร้างกรรมใหม่ที่ดี เพื่อเปลี่ยนแปลงอนาคต บทบาทของการกระทำปัจจุบันในการเปลี่ยนแปลงอนาคต อนาคตของเราไม่ได้ถูกเขียนไว้ตายตัว แต่กำลังถูกเขียนขึ้นในทุกขณะจิต ที่เราเลือกที่จะกระทำหรือคิดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ปัจจุบันคือช่วงเวลาแห่งโอกาส ทุกวินาทีในปัจจุบันคือโอกาสที่เราจะสร้างกรรมดี แก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ให้เกิดขึ้น การมีสติอยู่กับปัจจุบันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การควบคุมจิตใจ ใจคือต้นทางของกรรมทั้งปวง หากเราฝึกฝนจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่หมกมุ่นในกิเลส ก็จะนำไปสู่การกระทำที่ดีงามทั้งกายและวาจา การไม่ประมาท พุทธศาสนาสอนให้เราไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำกรรมดีหรือกรรมไม่ดี เพราะทุกการกระทำล้วนมีผลตามมาเสมอ การเจริญมรรคมีองค์ 8 ซึ่งประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ พยายามชอบ สัมมาสติ ระลึกชอบ และสัมมาสมาธิ ตั้งมั่นชอบ คือหนทางที่จะนำเราไปสู่การสร้างกรรมดีอย่างยั่งยืน และการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร การเข้าใจในหลักกรรมนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราหวาดกลัวต่อผลของการกระทำในอดีต แต่มีไว้เพื่อกระตุ้นเตือนให้เราพิจารณาการกระทำของตนเองในปัจจุบัน เพื่อให้เราเป็นผู้กำหนดอนาคตของตนเองด้วยมือของเราเอง กรรมไม่ใช่โชคชะตาที่ถูกตรึงไว้ แต่เป็นพลังแห่งการกระทำที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการกระทำในปัจจุบันของเรานั้น แม้กรรมเก่าบางอย่างอาจส่งผลให้เราได้รับผลที่ไม่พึงปรารถนา แต่การสร้างกรรมใหม่ที่ดี การเจริญสติปัญญา และการไม่ประมาท จะเป็นพลังสำคัญที่ช่วยลดทอนหรือเปลี่ยนแปลงทิศทางของชีวิตเราได้ การยอมรับในสิ่งที่เคยทำไว้ ไม่ใช่การยอมจำนน แต่คือการยอมรับความจริง และก้าวเดินต่อไปด้วยการสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามในปัจจุบันเพื่ออนาคตที่ดีกว่า นี่คือแก่นแท้ของพุทธธรรม ที่มอบพลังให้เราเป็นนายเหนือชีวิตของตนเองอย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านจงเป็นผู้มีสติ มีปัญญา และสร้างกรรมดีเพื่อความสุขความเจริญในชีวิตสืบไป ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ